Petology ไอเทมนวัตกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยง จากกลุ่มวิศวกรที่เป็น Pet Lover Petology ศูนย์รวมไอเทมนวัตกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงของคนยุคใหม่ เข้าได้กับทุกไลฟ์สไตล์ด้วยฟังก์ชันการใช้งานสุดพิเศษและแตกต่าง มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย สวยงามจนใช้จัดวางเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้านได้เลย เกิดจากกลุ่มวิศวกรรักสัตว์ ร้าน Petology เปิดมามากกว่า ห้า ปีแล้ว จากการรวมตัวกันของกลุ่มวิศวกรผู้รักสัตว์ และต้องการสร้างสรรค์ไอเทมที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนในปัจจุบัน เพื่อช่วยลดภาระแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของสัตว์เลี้ยง โดยยึดหลักความพึงพอใจของลูกค้า คุณภาพสินค้า และความซื่อสัตย์ในการขายสินค้าแต่ละชิ้น ไอเทมนวัตกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยง ห้องน้ำแมวอัตโนมัติ เครื่องให้อาหารอัตโนมัติ น้ำพุแมว เครื่องเป่าขนสัตว์ กล้องวงจรปิดไว้ดูสัตว์เลี้ยง ลู่วิ่ง คอนโดแมว รวมถึงระบบ Pet Care System สำหรับเก็บข้อมูลการกินและระบบขับถ่าย ช่วยเรื่องการตรวจสุขภาพสัตว์เลี้ยง แก้ไขปัญหาอาการเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ ใส่ใจทุกปัญหาสินค้าและสัตว์เลี้ยง ด้วยใจที่รักน้องๆสัตว์เลี้ยงเป็นทุนเดิม จึงพร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสินค้าต่างๆได้ทุกวัน สำหรับในกรุงเทพและปริมณฑล มีช่างผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้บริการถึงบ้านเลย NocNoc Friends อยากแชร์ Petology เข้ามาเปิดร้านบน NocNoc มาประมาณครึ่งปีแล้ว และ NocNoc ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจอยู่ตลอด ใครสนใจช็อปสินค้าของร้าน Petology เรามีโค้ดพิเศษมาแจกด้วยนะ ใส่โค้ด C O F R P Y ลดเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน บาท เมื่อช็อปครบ สองพัน บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โค้ดมีจำนวนจำกัด โหลดแอป NocNoc แล้วช็อปเลย เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc
NocNoc.